สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะครับ ช่อง ส.พานศรี family อยู่ในช่วงทำกินเอง
กินเอ ง
วันนี้เราก็จะมาแข่งขันกันนะครับทำไข่เจียวแบบไหนที่คุณแม่ชอบที่สุดนะครับ ระหว่าง
ลูกสะใภ้
แบบลูกชาย กติกาก็ทำไข่เจียวแบบไหนก็ได้นะครับ โดยมีวัตถุดิบแค่ไข่ฟองเดียวทำยังไงก็ได้ให้ออกมาอร่อยที่สุด ให้คุณแม่เป็นคนตัดสินนะครับว่าแบบไหนที่อร่อยที่สุด มาเริ่มกันเลยครับ
เย้
ใครจะเป็นคนทำก่อนครับ
เรา
โอเคให้คุณลูกสะใภ้ทำก่อนนะครับ
ฉันต้องชนะแน่ๆขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องตอกไข่ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ หนึ่ง ซอสหอย ใส่ลงไป รสดีนะคะ ใส่นิดนึงพอเพราะว่าไข่ฟองเดียวเนาะ ต่อไป อายิโนโมโตะ ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายเด้อ ต่อไปน้ำปลาค่ะนิดหน่อยนะคะ ตีไข่นะคะ เราก็จะคนไข่ให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ signature เรานะคะ หอมแดง เพราะว่าเราแอบรู้มาว่าคุณแม่ชอบหอมแดง เดี๋ยวขอชิมไข่ดิบๆโชว์ก่อนนะคะ อืม ปลานิดหน่อย นี่กระทะเราร้อนหรือยังคะ
ยังไม่ได้เปิดไฟครับ
รอกระทะร้อนแป๊บนึงนะคะ เอาน้ำมันใส่เลย ไข่คือแบบนัวมาก ไข่เราคือนัวมากนะคะ ตอนนี้กระทะเราเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ
เป็นการทอดแบบไฟเบาเหรอครับ
ใช่ เราจะทดลองน้ำมันก่อนนะคะ โอ้ยัง ยังไม่ได้ ฉันต้องชนะแน่ๆ ถ้าเราจะทำไข่เจียวให้อร่อยเราต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ มันถึงจะฟู อันนี้เป็นหลักนะคะ ที่เราเรียนมา อุ๊ยได้แล้ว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  หนึ่ง สอง สาม ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว วิ กลิ่นกลิ่นหอมมากค่ะ ว้าวว้าวว้าว ว้าว กลิ่น กลิ่นหอมมาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นคือแบบไม่ไหว หอมมาก อู้ รอให้มันกรอบๆนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อนๆ อู้ กลิ่นแบบ ต้องอร่อยแน่ๆ มานะคะ เราจะพลิกอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย อุ้ย อืม หอมมาก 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 อยากให้ทุกคนได้กลิ่น ด้วยจังเลยอ่ะ
ระหว่างนี้ก็รอเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราต้องรอเพราะว่าถ้าเราเร่งอ่ะ มันจะไม่อร่อย เราต้องรอแป๊บนึง มันก็จะค่อยๆกรอบเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้คือที่เรียนมานะคะ
เรียนมาจากไหนครับ
<laughs> เรียนมาจาก เอ่อ คุณแม่เองค่ะ อุ๊ย ตัวนี้คือกลิ่นแบบ ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนี่คือสุดมากนะคะ เรารับรองว่าคุณแม่ต้องชอบแน่ๆเลย ทำไมมันสุกยากจังเลย ที่ว่าสุกจักเทือโอ้
ไฟมันอ่อนเนาะ
ไฟมันอ่อนไปหรือเปล่า หรือว่าเราจะไปดังเตาถ่านกันดี
<laughs>
อุ๊ยแต่ว่ากลิ่น เธอได้กลิ่นไหม
อืมได้กินครับ
ยอมแพ้หรือยัง
อืมยังหรอก อืมเจอไข่เจียวแบบลูกผู้ชาย
เราเป็นแม่ศรีเรือนเราต้องอย่าไปยอมนะคะ อุ๊ย ดูดูดูให้เพื่อนๆดูก่อนป๊าดทิโทคือแบบกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะคะ สูตรนี้
อืม
เราต้องขยับขยับให้มันบ่อยๆนะคะ ไม่ให้มันไหม้จุดใดจุดหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นแบบกรอบทั่วถึงปาทิโทหอมมาก ชัยชนะลอยมาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
อืม
เดี๋ยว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 
มีกลิ่นไข่ผสมกับกลิ่นหอมแดงนะครับ
ให้มันสะเด็ดน้ำมัน โอ้ ตักหอมแดง ตักหอมแดง กรอบๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมมาก
เอาละครับ ถึงตาลูกผู้ชายอย่างเราแล้ว ไข่เจียวสูตรผมก็ ไข่เจียวลูกผู้ชายไม่ต้องมีอะไรเยอะครับ ก่อนอื่นก็ตอกไข่ก่อนเลย อืมลูกผู้ชาย แล้วก็ตีไข่ครับ ดูแค่ท่าตีไข่ก็คนละคนละระดับแล้วนะ นี่ก็ใส่เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่สมัยอยู่หอเนี่ย ผมนะครับเป็นคนทำอาหารทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่จริง
ผมทำอร่อยกว่าแน่นอน
ไม่จริงค่ะ
จากประสบการณ์ที่อยู่หอนะผมทำอาหารเองหมดเลยทำอาหารให้เขากินด้วย ผมทำอร่อยกว่าแน่นอน จังหวะตีไข่เนี่ยเราก็จะเปิด ไฟรอเลย เนี่ยดูแค่ท่าตีไข่ครับก็คนละชั้นแล้วนะ ใส่น้ำปลานิดอีกนิดนะครับ มีการกะประมาณด้วยสีนะครับ ดูสีก็ดูออกแล้ว ก็ชำนาญแล้วครับ ชำนาญแล้ว ดูแค่สีไข่ก็รู้ว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยนะครับ
ไม่มีการชิมเหรอคะ
ไม่ไม่ชิมนะครับใครเขากินไข่ดิบกัน
โอ้โห
ไม่มีใครเขาบ้ากินไข่ดิบกันหรอกครับ
แปลว่าคุณว่าฉันใช่ไหม
<laughs> เอากระทะ
ไหวไหมเนี่ย
เคลียร์กระทะก่อนครับ จากเมื่อกี้นี่ โอ้กระทะสกปรกเลย มันจะทำให้อาหารเราออกมาไม่ดีนะครับ สูตรของผมเนี่ย มันต้องใส่น้ำมันเพิ่มนะครับ เพื่อความกรอบ เน้นความกรอบเข้าสู้นะครับ
โอ้โห
ใส่น้ำมันเพิ่มเยอะๆเลย
การทอดไข่มีหลักการอะไรพิเศษไหมคะ
ก็ลูกแบบลูกผู้ชายครับทอดแบบลูกผู้ชาย ทำไงก็ได้ให้มันอร่อย ไม่มีหลักการอะไรทั้งนั้นน่ะ
โอเคค่ะ
<laughs>
โอ้โห ดูการตีไข่
professional ครับ ของแท้
ยังไงก็สู้เราไม่ได้หรอกค่ะ
ทดสอบ ทดสอบความร้อนลงไปนะครับ
อืม
อืม ก็เริ่มร้อนแล้ว
อย่างนี้นี่เอง โอเค
นี่ ร้อนแล้ว นะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง ลงไปอย่างนี้เลย
ทำไมมันฟูกว่าของเราอ่ะ
<laughs> มันอยู่ที่คนทำครับ คนทำเขา professional
อ๋อ แต่ไม่เป็นไรเราเราแข่งขันกันที่รสชาติ
อืม
คุณมีอะไรที่จะข่มคู่ต่อสู้ไหมคะ
วนๆไปครับ ก็ ตั้งแต่สมัยอยู่หอนะ ผมก็ทำอาหารเก่งอยู่แล้ว ทำอาหารอร่อยกว่าอยู่แล้ว มาอยู่หอเนี่ยก็บอกเลยนะครับ ผมเป็นคนทำอาหารนะครับ
อืม
ส่วนแฟนเนี่ยนอนรอกินอย่างเดียวนะครับ
อื ม เป็นอย่างนี้นี่เอง
พ่อบ้านพ่อบ้านตัวจริง
เรากลับมาดูกันที่ไข่กันนะคะ หลักการทอดของพ่อบ้าน
แล้วก็ปล่อย ปล่อยนะครับ ปล่อยให้มันกรอบเราจะพลิกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อ๋อ โอเค ซูมดูใกล้ๆ ตัวนี้กลิ่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะคะ
พลิกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มีการกดนิดหน่อยนะครับ เป็นสูตรของผมเอง
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าเราสังเกตจากข้างๆมันก็จะเริ่มแบบมีสีเหลืองๆทองๆออกมาแล้ว
อืม
จากข้างๆนี้ก็จะมีเหลืองๆทองๆแล้ว ขอดูก่อน อืมสวย จะกลับแล้วนะครับ หนึ่งสอง เป็นไง
โอ้โห
ดูดีกว่ากันเยอะครับ สูตรผมก็จะกด
แต่ว่ารสชาตินี่จะไหวไหมแค่นั้นแหละ
กดนิดนึงโอ้ยกดนิดนึง นิดนึง
คุณมีอะไรจะบอกคู่ต่อสู้ไหมคะ
ก็
ในระหว่างที่ไข่กำลังสุก
ชนะแน่นอนครับยังไงก็ชนะ
อืม
มันจะไปสู้ไข่เจียวลูกผู้ชายได้ยังไง
ดูวิธีการกดไข่กันเถอะ
กดให้มันแบบ ไม่บวมเกินไปนะครับแล้ว
อืม
มวลมวลข้างในมันจะอัดแน่นนะครับพออัดแน่นแล้วมันก็จะนุ่มข้างนอกกรอบกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อนี่คือคุณเรียนมาใช่ไหมคะ
นี่ ใช่แล้วครับ
อ๋อ
เรียนมาจากประสบการณ์ล้วนๆประสบการณ์การทำอาหารล้วนๆ
อืมคุณเรียนทำอาหารมาจากที่ไหนคะ
จากคุณแม่ผมเองครับ
อ๋อ
ผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราก็ชนะนะครับ
นี่คุณคุณจะต้องได้เปรียบฉันนะเนี่ย
<laughs>
อ่ามาดูนะคะไข่เขาสุกแล้วค่ะ ก็ก็น่ากินอยู่นะแต่ว่ารสชาติมันจะได้ไหมแค่นั้นเอง
อืม
มาดูการตักนะคะ
อืมเรารักสุขภาพนะครับเราจะไล่น้ำมันออกให้หมด
อ๋อ
ไล่น้ำมันออกให้หมด อืม
ปึ๊บโอ้โหกรอบแบบ
กรอบนะครับทุกอนู เป็นไง เสร็จแล้วครับไข่เจียวลูกผู้ชาย เอาละครับก็เสร็จแล้วนะครับกับไข่เจียว ของผมแล้วก็ของลูกสะใภ้ ก็อย่างที่เห็นครับ แตกต่างกัน ต่อไปก็จะเป็นการชิมนะครับขอเชิญกรรมการกิตติมศักดิ์นะครับ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอาละครับ ก็ระหว่างลูกสะใภ้กับลูกชายตัวเองนะครับดูนะครับว่าเขาจะเลือกใคร แม่จะชิมอะไรก่อนครับ
เอาอันไหนก็ได้
ชิมชิมอะไรก่อนดี
อิหยัง
อันนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ข่อยแฮ่งย้านอ้วนอยู่
อันนี้สูตรเด็ดก็หอมแดงใช่ไหม
ใช่อันนี้สูตรเด็ดเราคือหอมแดงนะคะ
หอมแดง
มันจะมีความหอมของของหอมแดงขึ้นมานะคะ แล้วก็ไข่เราจะไม่กรอบมาก เพราะว่าเรา เอ่อ เราไม่ชอบความกรอบเท่าไหร่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ขา
อืมรสชาติแซ่บ
นี่
ลองอันนี้ลองนี้ดูครับ
อ้าว
ไข่เจียวสูตรลูกผู้ชาย
อันนี้ดูเหมือนมันจะกรอบไปนะคะ อาจ อาจ อาจจะกินยากนิดนึงอะ
กรอบทุกอนูครับ
อืมกรอบกรอบจริงๆกรอบจริงๆลองดูอืม
กรอบ กรอบแบบไม่เหมือนไข่อ่ะ
อืมกรอบทุกอนูเป็นไงครับ
สุดยอดเหมือนกัน
อันไหนอร่อยกว่ากัน
เดี๋ยวเราจะมาให้คุณแม่ตัดสินกันนะคะ
อืม
ลงคะแนนค่ะ
อืมลอง
นี่ คุณแม่เราเริ่มติดใจของเราแล้วนะคะ คิดว่า
เดี๋ยวแรงเลยดินี่อืมเออลองอีกสิอืมอันนี้ก็กรอบดี
กรอบ กรอบทุกอนู
กรอบแต่ว่าถ้าสมมติว่าไข่เจียวกรอบอ่ะ มันจะไม่แบบค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่นะคะ ต้อง
บางคนเขาชอบความกรอบนะเขาก็จะกินกรอบๆอย่างนี้แหละ
อร่อยแต่ชิมบ่ถูกแต่ไม่แม่หิวข้าวบ่นี่อืมแซ่บอันนี้ก็กรอบนี่
อืม อืมดูเสียงครับ
กรอบอืม
ดูเสียงอันนี้อร่อยมากดูนี้สิ
อันนี้แบบคือแบบมีมีความหอมของหัว
แฟบเลย
หอมแดงอืมอันนี้ก็อร่อยนัวดีอืมแซ่บแซ่บแซ่บทั้งคู่ตัดสินบ่ถูกเลยแซ่บหลาย
หอม
เอาละครับถึงเวลาที่ต้องตัดสินแล้วนะครับว่าไหนอร่อยกว่ากันโดยเราจะให้เป็นคะแนนนะครับสิบคะแนนคุณแม่ให้กี่คะแนนครับ
ของลูกไผ่ให้เก้าคะแนน
เย้
อืม
ของลูกชายก็เก้าคะแน
เอา
น
อ๋อ
อร่อยเท่ากันอันนี้ก็กรอบรสชาติดีอันนี้ก็นัวหอมหอมเอะหอมหัวแดงเอออร่อย
หอมแดง ถ้านี้ใส่หอมแดงก็คือชนะเลย
ก็อาจจะ
ไม่เพราะว่ารส รส รสของเธออะมันไม่นัวไง มันกรอบเฉยๆของเรามันนัว
อืมอร่อยอร่อยทั้งคู่ไม่รู้จะให้ใครหรือว่าเราหิวข้าวก็ไม่รู้แต่อร่อยทั้งคู่ค่ะให้เท่ากัน
สรุปว่าก็เสมอกันนะครับ
ฝีมือของเราเท่ากันนะคะแต่ว่าคลิปหน้าเราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
อร่อย กินต่อเลย
คอยมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไร
<laughs> ก็ จบไปแล้วนะครับกับช่วงทำกินเองวันนี้นะครับ ก็ไม่ใช่คอนเซปต์เดิมนะครับ วันนี้ใครทำก็ ให้แม่กินเหมือนเดิม เราไม่ได้กินเองนะครับ <laughs> วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
เอาแม่กินให้มันเบิด
แม่ <laughs> จะกินอยู่สิแม่
หิวข้าว เราหิวข้าว
เอาละครับก็ถ่ายเสร็จไปแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนไม่เชื่อนะครับว่า มันอร่อยว่าอันไหนอร่อยกว่ากันนะครับ
ใช่ เราไม่เชื่อเราทำแบบตั้งใจขนาดนี้เราจะเสมอกับเขาได้ยังไง
มาลองชิม
อืม นัวมาก หอมหัวหอม
แม่ลำเอียง
ลองลองชิมอันนี้ดูแล้วกัน
เนี่ยเสียงครับ
โอ้โห
โอ้โหดูเสียงนะ
ดูน้ำมัน ดูน้ำมัน หนึ่งสองสาม มันไม่เหมือนกินไข่เจียวอ่ะ
<laughs>
มันเหมือนกินกินอะไรชุบแป้งทอดอ่ะ
อืมมัน
แต่ว่าอันเนี้ย กินไปกินมาคือเค็ม
<laughs> อันนี้ อันนี้มันกรอบนะครับ ไหนลองดูสิ
เออกินกินกินกับข้าวพอดีอันนี้
ลองดูสิ อืม เค็ม
ของเธอจืด จืดไหม
อืม ก็มีความเค็มอยู่นะแต่ กรอบ อร่อย อืม อร่อย สรุปก็คืออันนี้ชนะนะครับ
ไม่
นี่ อันนี้อันนี้กรอบกว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กรอบกว่า อร่อยกว่า ไม่ไม่เค็มด้วย
ไม่เราต้อง เราต้องเคารพการตัดสินใจของกรรมการ
<laughs>
ไปแล้ว
บ๊ายบาย